สวัสดีค่ะโอ้โหใส่แว่นแล้วจะมองเห็นไหมเนี่ยลูกนี่กี่นิ้วคะนี่นี่กี่นิ้วเออยักหน้า <laughs> คนที่สองคนนี้นะคะถ้าขาดคนนี้ไปนะคะงานนี้ไม่มันเลยนะคะน้องฮอปค่ะ แม่กองเชียร์แปดคนที่สามค่ะนี่เขามีฉายาว่ามนุษย์ไร้กระดูกนะคะ เดี๋ยวดูเวลาเต้นนะคะพริ้วมากนะคะน้องคุณค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหหล่อจังเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วยืมเสื้อใส่หน่อยนะคนต่อไปนะคะฝาแฝดของเรานะคะน้องบุ๊กกับน้องบีค่ะสวัสดีค่ะต่อไปนะคะหนุ่มหล่อของเรานะคะน้องพร้อมสวัสดีค่ะ <laughs> ฉายาของเขานะคะอะไรนะลูกหน้าเหมือนพ่อเลย <laughs> ใครหน้าเหมือนพ่อเลยยกมือขึ้นเออ <laughs> คนต่อไปค่ะสุดหล่อของเรานะคะน้องคุณค่ะสวัสดีค่ะอ้าวคนนี้นะคะหลานย่านะคะกินปลาสลิดทุกวันค่ะ <laughs> หน้าเหมือนอะไรนะคะหน้าเหมือนคุณปู่คนนี้ค่ะน้องเอิร์ธค่ะสวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือให้ A B C ชักกระตุกหน่อยค่ะ
Good afternoon, students. How are you?
ขอเสียงกองเชียร์หน่อย
Welcome to the class. Let's sing along together.
อ่ะค้างไว้ก่อนดิลูกแค่ค้างไว้แล้ว มันจริงๆเลย บอกแล้วความพร้อมไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะความมันเต็มร้อยค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะลูก เก่งมากขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ อ่ะเชิญเลยค่ะลูก การแสดง